บอกเป็นนักกีฬามคอนนะครับเล่นกีฬาแบดมินตันแล้วมารู้สึกเจ็บปวดข้อเสพข้อไหนฮะจะเป็นท้องท้องนี่ฮะใต้ขาพับเนี่ยครับใต้หัวเข่าฮะตรงน่องเนี่ยแล้วน่องเริ่มมันเริ่มตึงๆมันเริ่มตึงผมเล่นกีฬาเยอะอืเล่นมากตอนนั้นทํางานอยู่แล้วพิษากิจไงฮะแล้วก็จะมีแข่งอ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณอาจจะเล่นกีฬาเยอะไปแล้วก็ให้ยามาทานแกตอนแรกๆก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ผมก็ยังนั่งอะไรอย่างนี้ได้ก็ยังเล่นกีฬาหนักมากอาทิตย์หนึ่งเล่นสามวันวันหนึ่งก็ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมงโอ้โหประมาณนั้นละครับเพราะว่าต้องซ้อมเยอะซ้อมเยอะนี่คือเป็นนักกีฬาเลยล่ะครับผมอ่าฮะเป็นตัวของของรับวิสาหกิจเลยอะไรเงี้ย นี่คือเมื่อเมื่ออายุไม่นานนี่เองใช่ไหมฮะเมื่อประมาณห้าสิบห้าประมาณห้าปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้วเจ็ดแปดปีแล้วอ่าประมาณนั้นนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ผมก็คิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่ก็ยังพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ต่อมาแล้วมันชักไม่ไหวละเล่นมากไม่ได้ละอันนี้เลงลงได้แค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ําเนี่ยเข้าไม่ได้ นั่งแบบแบบฐานต่ําๆแบบเดิมอ่ะปกติแล้วนั่งยองนั่งยองยองอะครไม่ได้เลยยองไม่ได้ต้องหาที่เกาะที่อะไรเวลาจะลงนั่งไปแล้วเวลาลุกนี่ก็ต้องดึงอะไรกันแบบเนี้ยจะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังนิดนึงนะครบเวลาคนที่พวอเข่าเคยเป็นมาก่อนฮะอ๋อพวกบรรดานักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาหัวเข่าครับเสร็จแล้วทํำยังไงครับหมอหลังจากนั้นว่า หมอก็ให้ยามาทานฮะก็ว่ากล้ามเนื้ออักเสบบ้างอะไรอะไรบ้างอ,าอะไรอย่างเงี้ย <ไป S 2> เพราะว่าที่โรงพยาบาลของที่ทํางานครับก็ให้ยามาทานก็ไม่หายสักทีงจนหลายปีฮะสามสี่ปีได้ผมก็อยู่ในอาการอย่างนั้นมาตลอดก็กินยาก็ได้ทุเราไปแค่นั้นเองว่ามันก็ค่อยชั่วขึ้นอืมครับก็มารู้จักบีมนี่ตอนที่ผมปกเกษียณแล้วคหกสิบ <60 S 2> แล้ว จากเพื่อนเขาทานอยู่เป็นปีแล้วเขาก็บอกทานอยู่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าของเรามีโรงพยาบาลเองอม,มีหมอเองยังแล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแบบอะไรผิดปกติคือเอ็กซเลย์ดูไหมเอ็กซเรย์ฮะไม่มีข้อเข่าอักเสบไม่มีข้อ,เ,อ,ขอเข่าเสื่อมมีไหมไม่มีมีนิดหน่อยมีนิดหน่อยหมอบอกว่าแค่นั้นเอง แต่ว่าอาการเนี่ยก็คือมีปวดบ้างเวลานอนเนี่ยแต่มันทรมานทรมานฮะคือใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติใช่ฮะถูกไหมฮะเวลาจะใส่กางเกงเนี่ยผมต้องพิงข้างฝาบ้างอะไรเออมันยืมมันยกขาไม่ได้อ่ะทั้งทั้งที่ดูเหมือนว่าเป็นนักกีฬาจะแข็งแรงใช่ใช่ครับเอออ่ะฮะเสร็จแล้วได้ลองทานสูตรสีสีชมพูอ่ะผมก็เลยสั่งมาเลยรู้รู้จากเขาเนี่ยปีขวาละ แต่ผมก็ไม่ได้ทานนะม,มาเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนธันวาที่แล้วนี่เองอนะครับผมก็สั่งมาเลยทั้งสีชมพูทั้งแคปซูลทั้งน้ำบังคุดด้วยตื่นเช้ามาก็ทานเลยน้ำบังคุดหนึ่งสองแล้วก็แคปซูลก็สองสองแคปซูลสามเวลาเลยอตอนรแรกๆนะฮะก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกตัวมันมันเบาแล้วก็ขาแข้งอะไรเนี่ยก็ ไม่ปวดฮะไม่ปวดนอนก็ไม่ปวดละนอนไม่ปวดละครับผมอหลังจากนั้นก็ทานไปเรื่อยๆนะก็สักยี่สิบกว่าวันได้โดยสูตรนี้แหละสูตรเดิมเนี่ละน้ำมังคุดหนึ่งซองกับแคปซูลหกเม็ดหกเม็ดครับลยประมาณยี่สิบวันนะผมก็ทดลองนั่งยองน้ำอะไรนั่งลงยองก็ลงได้แปดอร์นได้ละ อันนี้ยังเล่นกีฬาอยู่ด้วยไหมย,ยังเล่นอยู่ครับก็ยังเล่นด้วยแต่เล่นได้น้อยลงอ่ะก็เล่นน้อยลงครับเพราะว่าสภาพร่างกายก็ไม่เอื้อมหน่วยด้วยใช่ครับนะครับแล้วเราก็รู้ตัวด้วยใช่ใชเดี๋ยว<ช>ผมหันไปถามอาจารย์ภัยนิดหนึ่งครับว่าจากกรณีอย่างเนี้ยคือนักกีฬาไม่ได้มีอาการเรื่องของข้อเสื่อมอย่างรุนแรงหรือว่าเป็นข้ออักเสบทานสู่สีชมพูไปมันมันช่วยอะไรยังไงครับอาจจะให้อาจารย์พิเชษตอบนะอันเนี้ย ก็ประการแรกดึงสร้างมวลกระดูกนะฮะอาก,กรณีทั้งสีเขียวสีชมพูรสร้างมวลกระดูกทั้งนั้นนะครับ,รบแต่ว่ากรณีนี้อนอกจากสร้างมวลกระดูกแล้วมันก็ไปลดไอสารที่ทําให้เกิดอาการอักเสบเพร,ระาะอาการอักเสบก็จะก็จะลดลงนในขณะที่สร้างมวลกระดูกพระาะอาการที่ปวดเมื่อยอาการที่เราทรมานมันก็จะหายไปอย่างกรณีไม่ไม่รุนแรง ไม่ได้เป็นการรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเร็วแ,<ล>แต่ว่า,าวแต่ว่า,าใช่ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไปท้าทายมันอยู่ตลอดลนะ<ช>ถ้าหากไม่ได้ท้าทายมันก็จะเร็วกว่าน,นี้นะ,นะจากกรณีอย่างนี้เนี่ยคือโดยธรรมดาแพทย์จะสัจ่ายยาอะไรให้ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายยาแก้ปวดกับยาคลายเส้นคู่กันขอเรียนถามหน่อยว่าเล่นกีฬานี่เล่นตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่ามาเล่นตอนอายุเยอะ เล่นตั้งแต่อายุ30ตั้งแต่30ครับผมแต่ก็เล่นจนถึงหกสิบกว่านี่ใช่ครับคือเป็นแบดมินตันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแรงนะฮะครับซึ่งมันจะลงน้ำหนักที่หัวเข่าและข้อข้อเท้าค่อนข้างเยอะนะฮะครับถ้าเป็นนักกีฬาที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดทรอมาคือไม่ค่อยเกิดการบอบช้ำเท่าไหร่แต่ถ้ามาเริ่มอายุ สามสิบอย่างเงี้ยมันมันเกิดการบอบช้ำได้แล้วเพอเอินเล่นนานด้วยครับาวันละเยอะเกินไปใช่วันละเยอะเกินไปอันเนี้ยมันก่อให้เกิดการบอบช้ำขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถนอมร่างกายนิดนึงครับผมนะครับออกกำลังกายดีแต่ไม่ควรมากเกินไปครับคุณต้นผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ยได้ให้ประโยชน์กับผู้บริโภค ไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วตอนที่อาจารย์อภัยกับผมกับอาจารย์วัชระไปที่ไปที่อิตาลีเขาก็เล่าให้ฟังว่านักกีฬาของเขาที่เป็นแชมป์โอลิมปิกนะฮะสามสมัยก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบแล้วก็รักษารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายครับของเราช่วยเขาภายในหนึ่งเดือนอนะฮะ ภายในหนึ่งเดือนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เขาจะขายในอิตาลีเลยโโนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็บอกว่าความมีประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้มันชัดเจนนะฮะแล้วความชัดเจนตรงนี้เราก็สามารถอธิบายด้วยในเชิงปุ่มกุ้มการวิทยานะครับว่ามีการลดการหลั่งสารสามตัวที่มำใเกิดอาการเสพลงจนกระทั่งสมดุลแล้วเราก็ดูแลสุขภาพพ,พร้อมกับการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมาด้วยครับทุกวันนี้ เดินเหินได้ครับเข้องน้ําได้เกือบปกติฮะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะะตอนนี้เล่นได้เกือบเกือบเหมือนเดิมอ่ะโอ้<ต>วันเยอะเท่าเดิมนะวันหนึ่งบางทีถึงสี่ห้าชั่วโมงเหมือนกัน <laughs> คือ <laughs> พักพวกก็ยังมาเล่นกันเยอะไงฮะ ก็เลยต้องตอบสนองกันหน่อยเราถือว e> <Yes> ่ามีดีแล้วมีบิมดีแล้วอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจเพราะว่าอายุมากขึ้นด้วยครับผมนะครับก็ต้องดูดูแลสุขภาพด้วยก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ทําในสิ่งที่รักนะฮะเรื่องของคุณภาพชีวิตมันก็จะกลับมาด้วยนะครับก็เรียกว่าชดเชยกันไป